ชุมชนเรานี่มันเป็นชุมชนที่ว่าน้ำน้อยเนี่ยลูกนะมันมันเป็นชุมชนที่ไม่ไม่ใหญ่แต่เป็นชุมชนที่ขนาดกลางอ่า อ่าการกับการเกษตรกรนี่ก็คือส่วนยางเป็นหลัก นะการทำนานี่ก็ไม่มี ไม่มีเลยตอนนี้ก็คือว่าไอ้นี่คืออาชีพเสริมเล่นๆนุกๆกันภาษาชาวบ้านแต่ว่าคือว่าถ้าเราเอามาว่า ชุมชนนี้ต้องการอะไรคือถ้าว่าเราทางด้านการพัฒนานี่ก็คือต้องการมากแต่ถ้าว่า แต่ว่าปัญหาที่เกิดคือมันแก้ไม่ได้ กันที่ชาวบ้านก็อยู่กันทุกวันทุกวัน ไม่ต้องกลัว ก็ไม่ไม่ ปัญหาที่เกิดก็คือส่วนมากก็คือน้ำ
ไอ้ไม่น้ำคือน้ำปลารั่วน้ำท่วม
ปัญหาที่เกิดน้ำน้ำเนี้ยน้ำธรรมชาติเนี้ย
เรื่อยๆไม่ติด
ก็คือว่าส่วนมากอ่าจะเป็นการที่ว่าโรงงาน
ไม่ติดควาย ไม่ติดควาย
อุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียลงในพื้นที่ได้เป็นไงลูก
อ๋อ ปล่อยลงในเนี่ยคะ
อ่าครับมันเป็นปูเป็นที่ไม่ใช่ที่สาธารณะแต่ส่วนบุคคล แต่มัน
เรา
แต่
ก็
โรงงานนี่โรงงาน
ก่อนป้าทำหน้า
มันมีโรงงานที่ที่นักอยู่นะ
จะไม่ตอน นี่ไม่ได้ทำเลย
ของแคนนิ่งนี่ไม่ใช่ปัญหามาหรอกป่าปองนี่นะ
ปอ
ก็เป็นอ่า
โรงงานข้าว
สากรหมอ
ปล่อยน้ำ
โรงงานจากปลา
ไว้โรงงานมาจากตรงนี้
โรงงานตักปลา ครับที่อยู่ตรงใหญ่กับปล่อยน้ำ
อ๋อโรงงานซักผ้า ปล่อยน้ำเสียลงมาสู่อันนี้
ปล่อยน้ำเสียลงลงลงในพื้นที่ แต่อันนี้คือ
แต่ทีนี้มัน
สภาพสิ่งแวดล้อมตอนนี้ก็คือบ้านเรานี่ไม่ไม่ไม่ดีแต่ที่ควร
หน้า ข้าวแต่ก่อนนี้น้ำข้าวเรือลงแบบ
ค่ะเริ่มถึงเศรษฐกิจแล้วก็การ
การเป็นอยู่ของชาวบ้านนี่ก็ ค่อนข้างจะดี
อืมตอนหลุดลูกประเทศพอห้าปลา
นะดีดีเพราะว่าคนที่นี่มีความขยัน
ข้าหมายทำหน้า
ก็คือส่วนมากจะ
พอล้างพอลงงาน
ส่วนหลักก็คือ
ส่วนอย่าง
ข้าวอีเดียบลอยเลย
แบบ ทำปลูกผักอะไร
น้ำเสีย
ปลูกผัก
เนี่ยแบบ
จากโรงงาน
ไอ้พวกนี้นี่คือมันมันการที่ปลูกผักนี่ส่วนมากเขาเป็นปลูกโดยกินต้นแล้วนะลูกไอ้ที่การปลูกผักนี่ก็ไม่มีก็มีแต่
น้ำเสียจากอุตสาหกรรม
ของลุงเนี่ยครับปลูกแต่ผักบุ้ง
เอาบอกได้ไหมคะ
แต่เนี้ย อาศัยแบบธรรมชาติเนี่ยตรงนี้บริเวณนี้ลุงลุงเป็นคนปลูกกันหมด
อืม
อ๋อ
ก็คืออาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆในการเลี้ยงควายเลี้ยงวัวไปนั่น
แล้ว อย่างควายนี่คือเขาเอาไว้
ไอ้นี่คือข้องข้องข้องลุงนี่ก็คือเลี้ยงเชิงอนุรักษ์ค่ายชายพันธุ์ลูก
ขายหรือว่าอนุรักษ์
ขยายพันธุ์
ไม่ได้ อ่าครับ เพื่ออ่าคนไปเลี้ยงต่อได้เป็นนั้นครับไม่เราไม่ได้ใครคือจำแรกเรามีแต่ว่าเราเราจะตัดเป็นควายขัดนะลูก ใช้แบบเหนือก็มีแต่เป็นส่วนมากจะเป็นควายขัดจะอยู่ดีทีนี้อยู่ดีลูก
อยู่ดีไม่ลำบากไม่
นี่พอพันธุ์
ไม่ไม่ลำบากไม่ลำบากไม่มีปัญหา
คือเศรษฐกิจทางนอกนี่ไม่กระทบเลยใช่ไหม
เศรษฐกิจ อ่าไม่กระทบไม่กระทบ ก็คือ
เพราะว่าส่วนใหญ่แบบเรา คือหากินได้นะแบบปลูกผักปลูกอะไรแบบนี้
เออหากินได้อ่าปลูกผักปลูกอะไรหากินได้
แต่ถ้าในเมืองก็คือไม่ได้เลยค่าครองชีพอะไรจะสูงมากแต่ความต้องการนี่
อืม ก็คือ
นี่ต้องการอะไร
คือที่ได้เราต้องการก็คือว่าชาวบ้านส่วนมากจะต้องการก็คือหนึ่งความปลอดภัยสมัยนี้นะลูกนะเออเออขั้นตอนที่หนึ่งเลย
ความปลอดภัย
อันนี้มีอ๋อมีไฟ
อ่าป่วยสถานลมโภคมีครบลูกแต่ว่าปัญหาของชุมชนตอนนี้ก็คือเรื่องยาเสพติดลูก
ปลาอะไรขึ้นมาอย่างนี้
อ่านั่นคือปัญหาอันดับหนึ่งของของที่นี่ นะมาไอ้เรื่องเงินไม่มีลูก
ไม่มี
เออไม่มีปัญหาอะไรมีหนึ่งก็คือปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด อ่า
ครับ
ส่งเสริมสุขภาพชีวิตของ อ่าวัยรุ่นในชุมชนในเบื้องต้นนี่บางทีบางที เรา
ปรับทัศนคติ
อ่าปรับทัศนคติไหม
มีแบบ มีแบบเที่ยว
ซึ่งเขาทำไปเป็นเพื่อลูก มันไม่ได้เข้าใจเข้าถึงประชาชน
ครับ
ทำแต่แบบระบบผู้นำ
มันมันเ
อืม
แต่ผู้ตามไม่เข้าถึง
ข้าไม่ถึง